ห้า ธันวามาถึงคะนึงหา พระบิดาผองไทยในทั่วหล้า น้อมรำลึกสำนึกในพระเมตตา เหลือคณาเกินนับประทับทรวง คนบนฟ้าลาเพียงกายใจยังอยู่ คอยเฝ้าดูทั่วแคว้นจากแดนสวง ห่างทุกสุขทุกชีวิตด้วยจิตดวง เป็นพ่อหลวงในดวงใจไทยนิรันดร์ จะกี่ปีวันนี้ถือคือวันพ่อ ลูกเพียงขอกราบเท้าคนบนสวรรค์ ถึงโลกนี้ไม่มีแล้วคาดแคล้วกัน ยังผูกพันมั่นคงรักด้วยภักดี กวีดิจิทัล สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอเกาะลันตา งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอเกาะลันตา จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ โดยใช้โปรแกรม Google Classroom Google Meet และ ไลน์ การศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอเกาะลันตา ประชุมเตรียมความพร้อมการจัดการศึกษาต่อเนื่องให้แก่ประชาชนในพื้นที่ในรูปแบบออนไลน์ งานภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาววริษาสันสถาน พร้อมด้วยนางสาวสุภัตตา Lailar Langoo ร่วมประชุมกับภาคีเครือข่าย โครงการพัฒนาฟื้นฟูธุรกิจชุมชน ณ ชุมชนบ้านร่าหมาดหมู่ที่สอง ตำบลเกาะกลาง วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.ตำบลคลองยาง ได้รับการประสานงานจากเจ้าหน้าที่ศูนย์พักคอย ขออนุเคราะห์นักศึกษา พัฒนาฟื้นฟูภายในและภายนอก กศน.ตำบลคลองยาง ซึ่งได้จัดตั้งเป็นศูนย์พักคอยผู้ป่วยโควิดในหมู่บ้านวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสมจิตรื่นเริงครูกศน.ตำบลเกาะลันตาน้อย พร้อมด้วยนักศึกษาเข้าร่วมประชุมครูที่ปรึกษาองค์กรนักศึกษา ณ สำนักงานกศน.จังหวัดกระบี่วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายมนูญศักดิ์ใหม่อ่อน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอเกาะลันตา พร้อมด้วยนางสาวจิรวรรณรันวาสี มอบของเป็นกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้บริการณศูนย์พักคอย ตำบลคลองยาง วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ นายวรวุฒิไกรนที นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเกาะลันตา ร่วมลงพื้นที่บ้านนักศึกษากศน.นางสาวปิยนุช มาศโอสถ นักศึกษาระดับม.ต้น กศน.ตำบลคลองยาง ในโครงการช่วยเหลือครัวเรือนยากจน เป้าหมายที่มีปัญหาซับซ้อน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ และนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกระบี่ ลงพื้นที่ วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสมจิตรื่นเริง ครูกศน.ตำบลเกาะลันตาน้อย นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการเครือข่ายหมู่บ้าน ชุมชนร่วมต้านภัยยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสมจิตรื่นเริง ครูกศน.ตำบลเกาะลันตาน้อย ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับกลุ่มเกษตรอำเภอเกาะลันตา ณ ศูนย์เรียนรู้นาตำมู่ ตำบลเกาะลันตาน้อย อำเภอเกาะลันตา งานตามนโยบายและงานอื่นๆ วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายมนูญศักดิ์ไหมอ่อนรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอเกาะลันตา และนางสาวสุภัตตา Lailar Langoo ร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน สำนักงานกศน.จังหวัดกระบี่ โดยนายสุรชัยชินสถาพร ผู้อำนวยการกศน.จังหวัดกระบี่เป็นประธาน วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอเกาะลันตา จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ณ ศูนย์เรียนรู้นาตำมู่ บ้านหลังสอด ตำบลเกาะลันตาน้อย อำเภอเกาะลันตา โดยได้รับเกียรติจากนายอำเภอเกาะลันตา เป็นประธานในพิธีเปิด ซึ่งกิจกรรมประกอบด้วยการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย การปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการเรียนรู้การจัดการขยะในชุมชน การบำเพ็ญประโยชน์เก็บขยะในพื้นที่สาธารณะ ชายหาดบ้านหลังสอด โครงการปรับปรุงซ่อมแซมกศน.ตำบลเกาะกลาง กศน.งามตา กศน.ตำบลเกาะลันตาใหญ่ จัดโครงการปรับปรุงซ่อมแซมกศน.ตำบล กศน.งามตา งานการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ศูนย์เสริมสร้างศักยภาพเด็กปฐมวัย ห้องสมุดประชาชนอำเภอเกาะลันตา ประดิษฐ์สายคล้องแมส ประดิษฐ์พวงกุญแจ ประดิษฐ์ต้นคริสต์มาส การ์ดวันคริสต์มาส ของเล่นพัฒนาการ และนิทานรถไฟ
ลูกเป๋าไม่จะรู้ไม่เสียบ มันจะลงไม่เสียบ
กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอเกาะลันตา เข้าร่วมรับฟังการบรรยายหัวข้อ แนวทางการประกันคุณภาพภายนอกภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ผ่านช่องทาง เฟซบุ๊กไลฟ์ สมส.